เอาล่ะครับ สวัสดีครับผู้ชมทุกท่าน วันนี้ก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง CrimsonBlossom กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้ผมก็จะมาสอนทุกคนซื้อของกลางเกมเนาะ หลังจากคลิปที่แล้วที่ผมสอนช่วงต้นเกมไปนะ คือเอาจริงๆเนี่ยของกลางเกมมันไม่ค่อยมีเยอะมากครับ ก็น้อยกว่าช่วงต้นเกมเยอะ แต่ว่าการตัดสินใจแต่ละอย่างเนี่ยมันก็จะมี Impact ที่สูงพอสมควรเนาะ ก็หลังจากที่เราซื้อของโซน เอ ซี อี ครบแล้วนะครับ ก็ให้ไปที่โซน สามสิบห้า นะฮะ เพื่อไปซื้อของชิ้นแรกของเรา แต่ก่อนที่เราจะซื้อได้ต้องทำ quest หมีวิญญาณให้ครบ สิบ quest ก่อนนะ ก็ระหว่างที่คุณเก็บของพวก เอ ซี อี เนี่ย แบบเกือบครบนะ คุณน่าจะมาที่โซน สามสิบห้า ได้แล้ว แล้วก็มาเริ่มทำ quest ของหมีตัวนี้ อ่า อย่างแรกนะครับ สิ่งของชิ้นแรกเลยก็คือ ไอ้เนี่ยขอพูดนิดนึงนะ มันจะมีประเด็นถกเถียงกันอยู่ว่า อันไหนที่ควรซื้อดีระหว่างอันที่หนึ่งกับอันที่สองครับ ระหว่างไอ้คทากับเข็มขัดเนาะ เป็นอันแรก ส่วนตัวผมแนะนำเป็นคทานะครับ เนื่องจากคทาเนี่ยมันมีความสามารถพิเศษในการปล่อยเกสรเพื่อไปย่อยน้ำผึ้งในตัวของผึ้งได้เนาะ หรือในกระเป๋านั่นแหละ และอีกอย่างคือมันถูกด้วยนะ เพราะว่าเราสามารถแบบใช้คทาเนี้ยเพื่อทำ quest ถึง ยี่สิบ มาถึงเนี่ยเข็มขัดอันที่สองได้นะครับ คือเราไม่ต้องซีเรียสเรื่องเข็มขัดหรอก เข็มขัดมันดีกว่าก็จริงครับ แต่ว่าวัตถุดิบที่ต้องใช้เนี่ยเยอะ ถือว่าเยอะในระดับที่แบบเยอะเลยล่ะครับ มันถึงแบบไม่ค่อยสิ มันไม่ค่อยคุ้มนะ ที่จะแบบตัดสินใจทำเร็วขนาดนั้น ก็ประมาณนี้ฮะ สำหรับของชิ้นแรกนะ ต่อไปเป็นของชิ้นที่สองครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมแนะนำให้ซื้อนะ มันไม่ใช่แบบสิ่งที่ต้องบังคับซื้อ แต่ว่าแนะนำจริงๆ ไอ้เรื่องของกระถางต้นไม้เนี่ย ผมจะมาทำคลิปอธิบายโดยละเอียดอีกรอบหนึ่งนะ แต่ว่าอันนี้เอาเป็นคร่าวๆก่อนนะครับ ในคลิปที่แล้วผมก็ลืมไปเนาะ เรื่องของกระถางเนี่ย อ่ะ สิ่งของชิ้นที่สองที่ผมแนะนำให้ซื้อนะครับ คือจะเป็นอันนี้ครับผม กระถางต้นไม้ Pesticide นะครับ ผมจะขึ้นวัตถุดิบการ craft ให้เนาะ แต่ถ้าใครยังไม่ craft เนี่ย มันก็จะมีขึ้นให้ดูเหมือนกันนะครับ ก็หน้ากากไออะไรกันหน้ากากอะไรแล้ว ก็กระถางต้นไม้อันนี้เนี่ย มันจะมีความสามารถพิเศษที่มันเก็บเกสรในตัวได้ สองร้อย ล้านเนี่ยแหละครับ ซึ่งมันจะช่วยให้เราทำ quest ได้ง่ายขึ้นเลยเนาะ แต่ว่าระยะเวลาที่ใช้โตมันจะใช้เวลาประมาณ สิบ ชั่วโมงครับ ก็มันจะใช้เวลานานหน่อยนะ แต่ว่าคุ้มค่าครับ เป็นกระถางต้นไม้ที่ได้ ถ้าได้มาเร็วได้ก็ยิ่งดีครับ มันจะช่วยทำ quest เนาะ อย่างที่ผมบอกไป และอย่างหนึ่งถ้าเอาไปวางในไว้ในบาง field เนี่ย มันก็จะได้ของดีด้วยนะครับ ซึ่งกระถางอันอื่นก็เหมือนกันเนาะ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปซ้ำอีกรอบนะครับ อย่างที่บอก คลิปซ้ำเกี่ยวกับกระถางนะ อ่าต่อไปชิ้นที่สามครับ ระหว่างเนี้ยคือ เงินเนี่ยมันก็ต้องแบ่งไปทำหลายอย่างแล้วนะ ก็ เดี๋ยวผมจะมาสอนบูธทีหลังนะ แต่สอนบูธแป๊บเดียวมันก็ได้แล้ว แต่สอนบูธเนี่ยแบบงบราคาถูก อ่ะ ต่อไปชิ้นที่สามครับ นี่ครับผม เป็นเข็มขัดดอกไม้เลยเนาะ ทำ quest ครบ ยี่สิบ รอบ ก็ ง่ายๆ ไม่มีอะไรมาก คือเข็มขัดอันเนี้ยก็จะมีความสามารถพิเศษ ความสามารถพิเศษในการปล่อยเกสรที่คล้ายๆกับอันนี้แหละครับ แต่ว่าจะปล่อยเกสรรอบตัวนะ ซึ่งมันก็จะปล่อยแบบ เยอะมากครับ เพื่อมาย่อยดอกไม้ในกระเป๋านะครับ ก็ถือว่าดีเหมือนกันนะ ไม่ไม่ไม่ถือว่าดีดีเลยแหละ เนื่องจากเป็นเข็มขัดเกือบอันสุดท้ายในเกมแล้วนะ อืม ต่อไปก็หลังจากที่ซื้อเป็นเข็มขัดแล้ว ก่อนหน้าที่จะซื้อเข็มขัดเนี่ย ผมก็ลืมบอกไปนะว่า ไอ ตัวของเครื่องรดน้ำระดับที่สี่เนี่ย สามารถซื้อได้เลยนะครับ เป็นเครื่องรดน้ำที่ผมใช้อยู่เนาะ เนี่ย อันนี้ ก็ สี่พันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ล้าน ง่ายๆ อ่ะ ส่วนไอ้เครื่องรดน้ำอันเนี้ย ผมยังไม่ซื้อนะ ผมสามารถซื้อได้แล้ว เนื่องจากผมเก็บเหรียญปลาครบแล้ว แต่ว่าส่วนตัวผมยังคิดว่าไม่คุ้มเท่าไหร่ ไอเทมต่อไปที่ผมแนะนำนะครับ ก็จะเป็นหน้ากากเนาะ หน้ากากระดับสอง ก็ ถ้าคุณเอาสีไหนก็สีนั้นนั่นแหละครับ อย่างเช่นคุณเอาเป็นหน้ากากสีขาวอย่างผม ไอ้หน้ากากฮันนี่ฮะ ที่อยู่ตรงโซน เอ ซี อี เนี่ย คุณก็เอาหน้ากากขั้นที่สองของ ไอ้อันนี้ก็ได้ แต่ว่าอีกทางหนึ่งคือ หน้ากากเพชรครับผม เดี๋ยว มันจะอยู่ตรง โซนนั้นนะ ตรงโซนสิบห้า ซึ่งผมยังแบบไอ้นี่ไม่ได้ ยังเข้าไปไม่ได้เนื่องจากมันต้องเป็นช่วงเวลากลางคืนก่อนนะครับ นะนี่ ก็อันนี้จะเป็นวัตถุดิบในการคราฟเนาะ ถือว่าแพง แพงในระดับหนึ่ง แต่ ถามว่าดีไหม โอเคครับ มันไม่ได้แย่ แต่มันก็ไม่ได้แบบ ฟาร์มเงินได้เร็วเท่าไหร่เนาะ มันเหมือนเป็นแบบเอามาทดแทนเรื่องสีขาวมากกว่า ซึ่งเป็นเหตุผลที่ผม อยากใช้เนาะ ส่วนหน้ากากเพชรเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาใส่ คำอธิบายให้ทีหลังนะครับ ว่าแบบมีใช้ของอะไรบ้าง ก็ประมาณนี้ครับ มาต่อจากพวกหน้ากากนะครับ <coughs> เออผมลืมพูดเรื่องหน้ากากนิดนึง หน้ากากสีแดงก็ ซื้อก็ได้ครับผม ไม่ซีเรียส เนื่องจากมันช่วยเรื่อง damage ของต้นช่วงต้นเกมนะ แต่ว่า มันไม่ได้แบบ ถือว่าเป็นหน้ากากที่ดีแบบเวอร์วังอลังการมากครับ ในการฟาร์มนะครับ เนื่องจากอย่างที่ผมบอก คือ สีฟ้าเนี่ยเป็นสีที่ฟาร์มง่ายที่สุดละ ในบรรดาทุกสีเนาะ ต่อไปก็จะเป็น อ่ากระเป๋าอันนี้ครับ เป็นกระเป๋าไอ้ มะพร้าวเนาะ ก็แนะนำให้ซื้อก่อนรองเท้านะ เพราะรองเท้ามันไม่มีประโยชน์ถ้าไม่มีกระเป๋านะครับ ก็นี่ฮะ stat ตามนี้เลยนะ ผมจะแบบไม่อธิบายอะไรเยอะ ก็ passive ของมันจะมีสองอันนะครับ คือ passive ที่เวลาเราเก็บ อันเนี้ยเก็บดาวครบห้าครั้ง เราจะเรียกอุกกาบาตลงมาได้ครับ เนี่ยเอออุกกาบาตเลยล่ะ เป็นมะพร้าวตกลงมาได้ฮะ ซึ่งมะพร้าวเนี่ยเวลาเก็บก็จะทำให้แบบ ย่อยน้ำผึ้งในกระเป๋าแล้วได้เราได้ส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนอีกอันนึงก็เป็น passive คล้ายๆกันครับ แต่ว่าเงื่อนไขการทำงานของมันคือ เราต้องโดนมอนตัวอะไรก็ได้ตีหนึ่งรอบครับ มันก็จะมีโล่โผล่มาเนาะ แล้วก็มีมะพร้าวตกลงมาด้วย ซึ่งมะพร้าวก็ห้าอันเหมือนกันนะครับ โดยมี cooldown ห้านาทีนะ ใน passive ที่สอง อ่ะ ต่อจาก ไอ้กระเป๋ามะพร้าวก็จะเป็นรองเท้ามะพร้าวนะครับ ซึ่ง คือมันไม่ใช่อัปเกรดอะไรเยอะหรอก แต่ก็โอเคเหมือนกัน ไอ้รองเท้ามะพร้าวเนี่ยมีความสามารถพิเศษคือ เวลาเก็บมะพร้าวเนี่ยครับ ก็จะทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นชั่วขณะเนาะ นั่นก็คือเหตุผลที่ว่าทำไมถึงผมแนะนำให้ซื้อกระเป๋าก่อนแล้วค่อยซื้อเป็นรองเท้านะครับ ก็ มาถึงชิ้นสุดท้ายแล้วเนาะ ก็ใครที่แบบอยากจะซื้อที่รดน้ำอันสุดท้ายจริงๆก็ไปซื้อได้เลยครับ เพราะว่าช่วงเนี้ยหลังจากที่คุณได้กระเป๋าเนี่ยก็ มันจะมีเงินฟาร์มแล้วแหละ และอีกอย่างหนึ่งคือก่อนที่คุณจะซื้อของกลางเกมชิ้นสุดท้ายอันนี้ได้เนี่ยสำหรับผมถือว่าเป็นของกลางเกมนะ คือคุณต้องเก็บวัตถุดิบเยอะมาก อย่างพวกกาวเนี่ยครับ อย่างผมดองได้ไม่ถึงแบบ ไม่ถึงครึ่งได้ซ้ำอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวเข้าไปโซนนี้ก่อนเนาะ และนี่คือไอเทมชิ้นสุดท้ายสำหรับกลางเกมครับผม เป็นรองเท้า Gummy เนาะ สามารถดูวัตถุดิบได้ตามนี้เลยครับ โดยความสามารถพิเศษ อย่างแรกจะเหมือนของอันที่แล้วเนาะ เหมือนกับรองเท้ามะพร้าว คือ เก็บมะพร้าวแล้วไอ้นี่วิ่งเร็วขึ้น ส่วน ไอ้ passive ที่สองจะเป็นการเดินแล้วก็จะมี gumdrop เนี่ยโผล่ออกมาครับ หรือจะให้ผมเรียกว่าเป็นกูก็ได้เนาะ กู trial ก็จะโผล่มาตามรอยเท้าเราเนี่ยครับ ผมไม่มีคลิปนะ ก็ ประมาณนี้ครับผม คลิปนี้อาจจะไม่ยาวมากนะ เพราะว่าเนื้อหาส่วนนี้มันไม่ได้เยอะเท่าไหร่ครับ ก็ ใครที่มีความคิดเห็นอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามด้วยครับ ก็จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปอย่างมากเลยครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า See you next time ครับ